ลูกไหนไหน ตรงไหนคะ
ในน้ำลึก
ตรงไหนคะโอ
พรีเดเตอร์เอ็กซ์สามารถใช้พละกำลังของมันได้เต็มที่
้ มานี่เร็วมานี่เร็ว มาดูทรายมาดูทราย โอ้ย โอ้นั่งนี้ มานั่งนี้ค่ะนั่งนี้ เอาละ
แม้บาดเจ็บเล็กน้อย
จะมีก้อนหินนะครับตั้งอยู่นะครับ
เพซีโอซอร์ตัวนี้มีรอยกัดรุนแรงกว่าอดีต
เอาละครับ
พรีเดเตอร์เอ็กซ์จึงยังจำเป็นต้องระมัดระวัง
เป็นไงบ้าง นี่ไหนคะไดโนเสาร์ ตรงไหนอยู่ไหนตรงไหนชี้เลย ตรงไหนคะอ๋อตรงนั้นเหรออ๋อไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ชื่อว่า ชื่ออะไร ชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไรถามบังก่อน
ด้วยการบาดเจ็บ
ไดโนเสาร์ชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ จะอะไร ตอนนี้เรามองเห็นชัด ไดโนเสาร์ตรงไหนคะ
การกัดของ Predator X น่าเกรงขามมากนัก
มากี่ตัวไดโนเสาร์มากี่ตัว
คาดว่ารุนแรงกว่าการกัดของ Predator 4 เท่า
มีกี่ตัวไดโนเสาร์ 1 2 3 4 5 1 2
โดยการกัดอย่างแรง ทำให้ลำตัวทะลุ แล้วจึงกัดผ่านกล้ามเนื้อและกระดูกอ่อนที่ศีรษะที่แยกเป็นชิ้นๆ
ไดโนเสาร์มากี่ตัว นี่ มากี่ตัว
เกือบมั่นใจได้ว่ารอยกัดบนฟอสซิลของเพซีโอซอร์เกิดจากวิธีนี้
ตรงไหนชี้ ตรงไหน ตรงนั้นเหรอ ชอบไหมชอบไหม
และตำแหน่ง ชี้ด้วยว่ามีการโฉบฉวยจากด้านล่าง
จะกลัวไหมกลัวไหม กลัวไหม กลัวเหรอ อ๋อมันอยู่บ้านก่อนกลัว โหตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่
และการต่อสู้
น่ากลัวไหม
ที่ไม่มีวันสิ้นสุดระหว่างนักล่ารุ่นใหญ่กับพวกมันนับว่ามีความสมบูรณ์
น่ากลัวไหม น่ากลัว บ๊ายบายไดโนเสาร์ก่อนบ๊ายบายไดโนเสาร์ก่อนบ๊ายบายไดโนเสาร์อย่าลืมมาเที่ยวนะ
อย่างไรก็ตาม สำหรับนักล่าที่ประสบความสำเร็จและคงกระพันที่สุด การดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดสนุกอยู่บ่อยครั้งในปัจจุบัน
อย่าลืมมาเที่ยวนะ